สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DoubleW Channel ค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่
The Gems Mining Pool Villa Pattaya ครับ
วันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนโซนนะคะ จากเที่ยวหัวหินมาเที่ยวพัทยากันนะคะ
ใช่
คือโรงแรมเนี้ยเราอยากมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้ดูรีวิวมาแล้วนะคะ เราก็เลยอยากลองมาดูนะคะ ที่พักที่นี่นะคะก็ ห้องเป็นไงคะ
ของเราอยู่ห้องone bedroom pool villa ครับ ก็ในห้องจะมี สระส่วนตัวสระว่ายน้ำส่วนตัว ซึ่ง มันก็ไม่ใช่สระเล็กๆที่เราเคยเจอ คือปกติเราเจอแบบคล้ายๆอ่างอาบน้ำนะจากุซี่ แต่นี่คือเป็นสระว่ายน้ำย่อมๆอยู่ในห้องเลย ซึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าภายในห้องมันมีอะไรกันบ้างนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องพักนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศภายนอกกันก่อน มาถึงนะคะ ก็จะมีพี่พนักงานต้อนรับเราแบบนี้เลยนะคะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็จะต้องเข้าไปเช็คอินก่อนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายนอกนะคะ ร่มรื่นสุดๆ คอนเซปต์การตกแต่งของที่นี่นะคะก็คือ
เหมืองแร่อัญมณีแอฟริกาใต้ค่ะ
การตกแต่งของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นตามคอนเซปต์ของเขาเลยค่ะ ก็คือแบบแอฟริกาใต้ ตอนเช็คอินนะคะ จะมีค่ามัดจำห้อง 2,000 บาทนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเตรียมกันมาด้วย ตอนออกเราก็จะได้คืนค่ะ ได้เวลาไปห้องพักนะคะ ที่นี่มีรถกอล์ฟนะคะ บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศทางเข้าห้องพักของเราค่ะ ร่มรื่นสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ถึงห้องพักของเราแล้วนะคะ ห้องของเรานะคะเลขสวยมากตอง2ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แทนแทนแทนทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าห้องใหญ่มาก เราจะพามาดูโซนแรกกันก่อนเลยนะคะ เมื่อเข้าประตูมาเนี่ยซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ขอบอกเลยนะคะว่าแค่ห้องน้ำเนี่ยก็อลังการแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ห้องน้ำจะแบ่งออกเป็น2โซนนะคะ ก็จะเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์ในห้องน้ำแบบครบครัน เมื่อเราออกมาจากห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ เป็นอุปกรณ์จานชามต่างๆ มีเครื่องทำกาแฟเราสามารถทานได้ตลอดเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
แล้วก็มีกระจกบานใหญ่หนึ่งบานค่ะ
นี่ค่ะทุกคนสิ่งที่เรารอคอยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นมากๆเลย ห้องพักคือใหญ่มากนะคะ แล้วการตกแต่งเนี่ยก็คือจะเป็นออกแนวแอฟริกานะคะ ตามคอนเซปต์ของโรงแรมเลย ด้วยเพดานของห้องนะคะ ค่อนข้างสูงทำให้ห้องนี้ดูโล่งโปร่งแล้วก็สบายมากๆ คือดูใหญ่มากๆอะค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุด signature นะคะ ที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ ดูความหรูหรานะคะ อีกสักรอบ ได้เวลามาทดลองสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ลองเปิดม่านค่ะ โดยรีโมทนะคะ ถ้าเราจะใช้มือของเราเปิดเนี่ย ไม่สามารถเปิดได้นะคะทุกคน ต้องใช้รีโมทค่ะ ได้เวลาเปิด signature ของห้องนี้แล้วนะคะ นี่เลยสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ คือแช่ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าใครสามารถค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ เราก็สามารถกระโดดลงสระว่ายน้ำได้เลย ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ แนะนำห้องพักที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าฟินมาก ในห้องก็จะมีข้อปฏิบัติบอกเราแบบนี้นะคะ น้ำในสระไม่ลึกค่ะ สูงแค่ 65 เซน รับรองเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณระเบียงด้านนอกนะคะ ก็จะมีที่นั่งให้เราแบบนี้ ด้านนี้ก็จะมาทะลุกับสระว่ายน้ำค่ะ บอกแล้วว่าเราสามารถเล่นน้ำตอนไหนก็ได้แบบนี้เลยค่ะ แต่ตอนกลางคืนเราจะต้องปิดประตูด้านในนะคะ เพราะว่าก็จะมียุงเข้าไปได้ค่ะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วนะคะทุกคน การตกแต่งของที่นี่นะคะ ก็ยังเป็นคอนเซปต์ตามที่บอกเลย เป็นแอฟริกาใต้ค่ะ และที่นี่นะคะก็จะเหมือนเน้นเป็นเพดานสูงนะคะ ทุกที่เลย เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะทำให้ดูโปร่งโล่งสบายไม่แออัดค่ะ ในส่วนของอาหารเช้านะคะ ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะคะ ตามโรงแรมต่างๆ ก็จะมีอาหารไทยอาหารฝรั่งนะคะ เบรคฟาสต์ค่ะ ห้องพักที่เราได้นะคะ กับห้องอาหารเนี่ยจะค่อนข้างไกลนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีรถกอล์ฟบริการ 24 ชั่วโมงค่ะ เราสามารถเรียกพี่พนักงานมารับได้ตลอดเลยนะคะ ก่อนกลับก็ขอเล่นน้ำให้ชุ่มปอดกันอีกสักรอบค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆห้องนะคะ เก็บมาฝากกันอีกรอบนึง รู้สึกชอบที่นี่มากนะคะ คือบรรยากาศทุกอย่างห้องพักคือบริการทุกอย่างคือดีจริงๆค่ะ ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะคะ ที่ The Gems Mining Pool Villa Pattaya ค่ะ เปิดแมปรับรองมาไม่ยากแน่นอนค่ะ ลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ปุ๊บ ถึงเลยนะคะทุกคนได้เวลาต้องกลับแล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่พักที่ไหน ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย